กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะผู้อยู่ทางไกลและก็ทางไกลเนาะเจ้าค่ะที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหงอนพญานาคหรือว่าพญานาคเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบที่ผู้ข้าบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเลยพี่น้องเจ้าขาเนาะเอาไว้ตกแต่งพานบายศรีเจ้าค่ะหรือว่าไว้ตกแต่งกระทงเนาะหรือว่าสิเฮ็ดเป็นพานพญานาคไปบูชาปู่พญานาคเนาะอันนี้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องเจ้าขาว่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะเจ้าค่ะ อุปกรณ์ของเฮามื้อนี้ที่เฮาต้องเตรียมเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งก็คือใบลิ้นกระบือเนาะพี่น้องเจ้าค่ะกรณีที่ผู้ใดบ่มีใบลิ้นกระบือก็สามารถใช้เป็นริบบิ้นก็ได้เด้อเจ้าค่ะริบบิ้นสีแดงก็ได้เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือลวดจ้ะพี่น้องจ๋า ลวดเนาะลวดเบอร์สิบแปดเป็นลวดใหญ่เด้อจ้าเอาคือไปพันกันค่ะคนนี้ แล้วก็จะมีลวดน้อยเนาะจ้า อันนี้ก็จะห่อเหมือนนิ้วบายศรีเลยเนาะห่อเหมือนนิ้วบายศรีประยุกต์เนาะจ้าพี่น้องจ๋า แต่ผู้ข้าสิเริ่มเฮ็ดเลยเนาะ อันดับแรกก็เอาลวดเข้าไปนะนี่จ้าเอาลวดวางลงไปแล้วก็ห่อเป็นนิ้วบายศรีเลยเด้อจ้า ดันลวดลงแบบนี้ แม็ก แล้วก็ใช้ใบลิ้นกระบือห่อเลยจ้า จ้า พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้หลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าหงอนนาคเลยจ้า วิธีเข้าหงอนนาคเนาะพี่น้องจ๋า ม้วนเป็นนิ้วบายศรีเจ้าค่ะแล้วก็เอาลวดสอดเข้าไปด้วยจ้า หลังจากนั้นก็แม็กจ้า เราจะเข้าช่อคล้ายๆลักษณะช่อแม่บายศรีเลยจ้า แต่ใช้ลวดสองเส้นเพื่อความแข็งแรง พูนได้เว้าไทยได้บัดนี้ <laughs> เข้าช่อไปเรื่อยๆเลยเด้อจ้า อันนี้ใครจะห่อสองชั้นก็ได้นะคะใบลิ้นกระบือหรือจะห่อชั้นเดียวก็ได้เด้อจ้าเอาตามสะดวกเลยเด้อ น้องจ๋า หลังจากที่เราห่อเสร็จเราก็เจียนด้านข้างออกจ้ะ จะใช้แค่ห้านิ้วนะจ๊ะ สอง สี่ ห้า เนาะ ห้านิ้วก็ยากจะยาวแล้วนะ ห้านิ้วเลยพี่น้อง พอได้แบบนี้เราวางไว้เลยจ้ะ ต่อไปให้เรามาตัดลวด เป็นสาม สามชิ้น สามขนาด สามอันพี่น้อง โอ้ย บ่เว้าไทยดอก <laughs> สามชิ้นเปล่าวะ เอ้า อยู่ใส่ละส้นนี่ ได้ลวดมาสามขนาดความยาวเท่าๆกันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใช้ใบตองเปียเลยจ้า ทำเป็นลิ้นนาคแล้วก็ปากนาคเลยจ้า โอ้ย ใบตองก็ได้ ฉีกให้พี่น้องเบิ่งสดๆเลยจ้ะ ใช้ใบลิ้นกระบือพันเข้าไปจ้า เป็นนิ้วใบสีเด้อ แม็ก เปียลงมาเรื่อยๆจ้า อันนี้ก็คือเริ่มทำปากนาคเลยเด้อจ้า ขนาดน้อยขนาดใหญ่เอาตามที่เราต้องการเราเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเราอยากได้ขนาดน้อยหรือขนาดใหญ่เนาะ มันอยู่ที่เราฉีกใบตองจ้า ถ้าฉีกใบตองใหญ่ก็สิได้ขนาดใหญ่ ฉีกใบตองน้อยลงก็สิได้ขนาดน้อยลงเนาะจ้า เปียลงมาเรื่อยๆเลย ความยาวเอาตามที่เราต้องการจ้า เปียแบบนี้สองอันเนาะเจ้าค่ะ ผู้ข้าใช้ความยาวแปดชิ้นเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนาะพี่น้องเนาะ เปียแบบนี้ได้สองอันระวางไว้เจ้าค่ะ หลังจากนั้นพี่น้องเจ้าค่ะ เปียต่อจ้า ใช้อีกอันนึงลวดที่เราตัดไว้เนาะเจ้าค่ะ เปียแบบเดียวกันเลยเด้อจ้า แต่ใช้เป็นใบดิ้นกระบือแบบนี้สิบ่ได้ใช้เป็นใบตองเด้อจ้า ใบดิ้นกระบือกับเหี่ยวกำลังพอดีเจ้าค่ะ ถ้าไว้เหี่ยวก็นี่ก็เฮ็ดยากเนาะ อันนี้กำลังพอดี แล้วก็เปียลงมาเรื่อยๆเลยจ้ะ ใบลิ้นกระบือต้องเบามือนิดนึงเด้อเจ้าค่ะ เวลาแม็กเวลาเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่ามันมีความบอบช้ำง่ายบ่คือใบตองเนาะเจ้าค่ะ เราต้องเริ่มเปียตั้งแต่ใบน้อยไปหาใบใหญ่เด้พี่น้อง ถ้าเราเริ่มเปียแต่ใบใหญ่เลยบัดนี้ บัดลงมาน้อยๆมันสิบ่ทันเด้ มันสิบ่มี มันสิบ่มีเพราะว่ามันสิบ่ได้ มันสิเปียยาก ผู้ข้าก็พยายามเลือกใบน้อยก่อน เพราะถ้าเอาใบใหญ่เลยมันจะเปียยากบัดละ เพราะว่าใบลิ้นกระบือเรามีจำนวนจำกัดและก็ขนาดจำกัดนะพี่น้องจ๋า บ่คือใบตองที่เราสามารถกะขนาดและก็ฉีกได้โลดหั้นนะ เนาะ เปียไปเรื่อยๆเลยจ้า ความยาวก็เอาพอๆกันกับตัวนี้เลยเนาะจ้า ประมาณแปดถึงเก้าชิ้นก็ได้จ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า อันนี้ทั้งหมดความยาวเก้าชิ้นเด้อจ้า สอง สี่ หก แปด เก้า เนาะ พอเราได้องค์ประกอบทุกอย่างนี่เสร็จแล้ว เอาเคลียร์ก่อนพี่น้องจ๋า <laughs> สิหกเกินไปจ้า องค์ประกอบของเรามีอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นคะนี่ สี่ชิ้นเนาะเจ้าค่ะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นเนาะองค์ประกอบ อันนี้ก็คือนาคและ หลังจากนั้นบัดนี้ผู้ข้าก็สิเตรียมใบตองไว้ห่อ หรือเข้าตัวเนี้ยตัวนาคเนาะพี่น้องจ๋า มาเข้าช่อห่อกันเลยจ้า พอเราจับตัวนี้ขึ้นมาเด้อเจ้าค่ะ ตัวแรกที่ผู้ข้าพาเห็นเนาะเจ้าค่ะ ปีนกลับ ปีนกลับแนวนี้แล้วเอาตัวนี้ไว้แนวนี้ นี่จ้ะ ใช้แม็กแม็กจ้ะ แล้วก็ห่อเจ้าค่ะ ห่อนั้นนี่เด้อเจ้าค่ะ พอห่อนี่พลิกกลับมาทางนี้เด้อเจ้าค่ะ ทางงอนนาคห้านิ้วนี่ พลิกกลับมาแล้วห่อแนวนี้เจ้าค่ะ ห่อคือนิ้วใบสีเลยจ้า ห่อให้แน่นๆเด้อพี่น้องจ๋า ห่อให้แน่นๆ จะได้งาม จากเบี้ยว เอาใหม่ ห่อใหม่ <laughs> มันอยากเบี้ยว นี่ หลังจากนั้นก็เอาชิ้นที่สองเจ้าค่ะ เออ บ่แม่น บ่แม่น พี่น้อง ชิ้นที่สามก่อนจ้ะ ชิ้นที่สาม หันหน้าเข้าหาชิ้นที่แรกเด้อเจ้าค่ะ เอาหันหน้าเข้าหากันเลยจ้ะ นี่ลดหลั่นลงมานิดนึง หันหน้าเข้าหากันเลย ใช้แม็กแม็กจ้ะ แล้วก็ห่อ ห่อเหมือนเดิมเวลาห่อหันหลังกลับ หันลายเปียมาเข้าเฮาพี่ ลายเปียมาทางนี้เด้อจ้านี่ทางลายเปียนี่เอามาทางนี้ ทำไมพี่น้องสิงงนำผู้ข้าเด้อผู้ข้าว่าไปว่ามาผู้ข้ายังสิงงเจ้าของ แม็กให้แน่นจ้า แม็กหน้าแม็กหลังเลยเด้อจ้าทางนี้กับแม็กอีกก็ได้จ้า บ่ไม่อย่างในโทรศัพท์กับชาร์จนำเฮ็ดนำได้นี่พี่น้องมันก็เลยเครื่องสายโทรศัพท์นี่บ่สายดำๆนี่พี่น้อง <laughs> ชาร์จไปนำเฮ็ดไปนำแบตสิเบิด จ้า ต่อไปชิ้นที่สามชิ้นสุดท้ายจ้าชิ้นสุดท้ายหันหน้าเข้าไปหากันอย่างนี้เลยจ้ะหันหน้าซ้อนตัวนี้เลยเด้อจ้านี่นี่ เห็นบ่พี่น้องจ้า จ้ะ นี่ ก็แม็กเหมือนเดิมจ้ะ ก็ห่อจ้ะ ห่อก็พลิกกลับจ้ะ พลิกกลับแล้วก็ห่อลงมา จ้ะ แม็กข้างหน้าข้างหลังให้เรียบร้อยเด้อจ้า บ่คือบ่แน่นแท้ พอห่อเซตแบบนี้เรียบร้อยพี่น้องเจ้าค่ะหลังจากนั้นก็เปียลงมาเรื่อยๆจ้ะ เปียลงมาเรื่อยๆความยาวหรือว่าตัวของพญานาคนี่เอาตามที่เราต้องการเลยนะจ๊ะ เปียแบบนี้ลงมาเรื่อยๆให้ได้ตัวนาคยาวตัวนาคสั้นอยู่ที่เฮาเลยจ้ะ จะเปียถี่เปียห่างก็ได้เด้อจ้า บ่มีพิษบ่มีถึกเนาะเปียห่างก็สิแล้วไวเปียถี่ก็สิเป็นงานละเอียดแน่ก็สิออกมาละเอียดสวยงามแน่เนาะพี่น้องจ้า อันนี้ผู้ค้าค่อนข้างที่สิเปียห่างเลยจ้า เปียไปเรื่อยๆเอาความยาวตามที่เราต้องการเนาะจ้าส่วนงอนนาคปากนาคมันนี่ปล่อยไว้แนวนี้ก่อนพี่น้องอย่าเพิ่งเฮ็ดมันเราเปียแล้วเรียบร้อยเราจะไปจัดการเนาะจ้า พอเราเปียเสร็จก็สิได้เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องจ๋าหลังจากนั้นเราจะเริ่มแล้วจ้ะเริ่มทำหงอนนาคแล้วจะงอ งอหงอนนาคมาอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ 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 นี่เจ้าค่ะ ปากหงอนนาคก็เอาเตื้อยลงนะนี่จ้ะปาก อันนี้ลิ้นเจ้าค่ะ อันนี้คือลิ้นนาคเด้อจ้า ส่วนนี้ก็คือหงอนนาค นี่ดัดงอเลยจ้ะดัดงอตามผู้ค้าเลยจ้ะ นี่ พอดัดงอได้อย่างนี้แล้วต่อไปก็ก้มหัวนาคลงเจ้าค่ะหักคอนาคลงนี่ พี่น้องเจ้าขามันจะเป็นพญานาคที่อลังการงานสร้างมากเจ้าค่ะ เริ่มเป็นเหมือนตัวนาคหรือยังคะ หลังจากนั้นเราก็แต่งตานาคเข้าไปเนาะเจ้าค่ะโดยการใช้ดอกไม้เด้อหรือว่าเป็นตานาคพลาสติกหรือตานาคปลอมก็ได้เจ้าค่ะติดลงไปเลยเจ้าค่ะ นี่ อันนี้ดัดงอได้ตามที่เราต้องการเลยเด้อเจ้าค่ะงอนนาคนี่เราอยากได้อะไรเราก็งอเอาตามนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวผู้ข้าขอตัวติดดอกบานไม่รู้โรยใส่ทำเป็นตานาคแป๊บหนึ่งเด้อจ้า นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขาเห็นไหมพี่น้องงามบ่เจ้าคะ เป็นพญานาคที่อลังการมากพี่น้องเจ้าขาดูทำง่ายไม่ต้องใช้โฟมเจ้าค่ะเนาะ โอ้ยผู้ข้าขอนั่งให้ถนัดก่อน <coughs> นี่พี่น้องจ๋าอันนี้คือส่วนลิ้นของนาคเจ้าค่ะอันนี้คือคางหรือว่าเขาของนาคเนาะเจ้าค่ะอันนี้คือปากบนแล้วก็หงอนพญานาคเนาะเจ้าค่ะ เวลาเขาใช้งานเขาก็ต้องตั้งลงนั่นนี่จ้ะ ดัดงอได้เลยเวลาเขาจะตั้งเนาะพี่น้องเนาะแต่ส่วนนี้มันจะโชว์ด้านหลังเป็นเกล็ดนาคเนาะจ้า ส่วนทางหน้าก็บ่เป็นอย่างเจ้าค่ะเพราะเขาประดับออกมาแล้วมันจะเห็นแค่ตัวหงอนนาคเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรพี่น้องสวยงามอยู่บ่เจ้าค่ะ พญานาคแบบใหม่เนาะเจ้าค่ะใส่หงอนให้อลังการขึ้นกว่าเดิมเนาะเจ้าค่ะหงอนนี่เฮาสิดัดงอนอะไรก็ได้เด้อเจ้าค่ะนี่เฮาสิงอไปทางหน้าเนาะนี่ก็ได้จ้ะ บ่เป็นหยังเฮาสิงอไปทางหลังก็ได้จ้ะพอเฮาใส่ลวดลงไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามันอยู่ที่เฮาสิดัดงอเองเลยจ้ะ นี่จ้ะ เป็นอะไรพี่น้องถึกอกถึกใจอยู่บ่เจ้าคะ เนาะ ทำหงอนพญานาคหรือตัวนาคแบบอลังการเนาะเจ้าค่ะแบบสวยงามเนาะให้หงอนแบบดูมีมนต์ขลังพี่น้องแต่ถ้าเราติดเป็นตาปลอมลงไปนะที่เป็นตาพญานาคนะพี่น้องจ๋ามันจะดูสวยดู เลิศกว่านี้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขาหากผิดพลาดประการใดไปผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า